เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมส์ประจำวันอังคารที่ 20 พฤษภาครับ กลางสัปดาห์แบบนี้เรายังมีฟุตบอลให้ได้รับชมได้ลุ้นกันอยู่ครับ อาจจะมีน้อยหน่อยครับฟุตบอลวันนี้ แต่บอกเลยครับทุกคู่ที่ให้ไปวันนี้ล้วนแต่มีความหมายทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนเพลย์ออฟครับในลีกล่างๆครับ หรือคู่เด็ดคู่บิ๊กแมตช์วันนี้ครับ ระหว่างแมนซิตี้กับบอร์นมัธครับ ต้องบอกว่าแมนซิตี้ครับยังไม่ปลอดภัยครับในโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะได้ไปหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับ 5 คู่ครับอาจจะมีน้อยหน่อย แต่บอกเลยครับว่าทั้ง 5 คู่ครับมันแน่นอนวันนี้ครับทีเด็ดวันนี้ 5 คู่ตัวผมบอกเลยครับ มั่นใจต้องบอกว่าโอ้โหสุดๆเลยครับบอลวันนี้ 5 คู่ครับ ลองดูครับว่าวันนี้ครับจะออกไปในทิศทางไหนครับ บอกเลยครับ 5 คู่นี้ผมมั่นใจจริงๆครับ มีน้อยแต่อยากให้ครับ มีน้อยแต่ 100%แน่นอนครับฟุตบอลวันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันครับ ผลงานของเมื่อวานครับต้องบอกว่าสุดสวยจริงๆครับ คู่แรกครับมอร์บี้เจอกับบอมมาปัสคนาคู่นี้ให้ต่อมอร์บี้เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกสุดท้ายครับมอร์บี้ชนะไป 1-0 ครับกินครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่2ครับเดเกฟอสเจอกับโกเทนเบิร์กครับ คู่นี้โอ้โหให้ไปที่ราคาเสมอเดเกฟอสเจ้าบ้านครับที่ราคาเสมอ สุดท้ายแพ้ไป 1-3 เสียเต็มครับ คู่ที่3ครับซิลิอุสเจอกับโนคอปิงครับคู่นี้ให้รองโนคอปิงทีมเยือนครับสุดท้ายครับซิลิอุสเจ้าบ้านแพ้ไป 1-2 รองกินเต็มครับ คู่ที่4ครับเอฟบอกเจอกับเยอร์กาเด้นครับคู่นี้ให้ต่อเอฟบอกที่ราคาครึ่งลูกครับสุดท้ายเอฟบอกชนะไป 4-0 กินเต็มครับ คู่ที่5ครับแชมร็อกโรเวอร์เจอกับเซนต์แพทริกคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงครับสุดท้ายจบ 4-0 กินทุกราคาครับสำหรับสกอร์สูงครับสำหรับคู่ที่6คู่สุดท้ายครับไบรตันเจอกับลิเวอร์พูลสุดท้ายให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครับสุดท้ายกินเต็มครับไบรตันชนะไป3-2ครับโอ้โหเมื่อวานครับ แค่คู่เดียวจริงๆครับ6คู่ครับกินเต็มไป5คู่ครับเสียเต็มไป1คู่โหนี่นิดนิดหน่อยๆเท่านั้นเองครับวันนี้เราลุยกันใหม่ครับจะไปกลัวอะไรครับบอลส่งท้าย แบบนี้ครับบอลมันแทบจะไม่พลิกกันเลยครับเราไปลุยกันใหม่ครับวันนี้ลุ้นกันไปเลยครับ คู่แรกของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเดนบอสพบกับเทลสตาร์คู่นี้เป็นฟุตบอลเพย์ออฟครับของ เนเธอร์แลนด์ดิวิชั่น2ครับ เราจะได้ลุ้นครับว่าคู่นี้ครับใครจะได้ผ่านขึ้นมาเล่นในเอลิดิวิซีลีกฤดูกาลหน้าครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา ตีหนึ่งตรงครับตามเวลาบ้านเราครับ เดนบอสเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับคัมบูครับ 1 ประตูต่อ 0 ครับ แต่พวกเขาครับมายิงประตูตามตีเสมอได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับในนาทีที่ 113 ครับทำให้พวกเขาครับผ่านคัมบูมาได้ครับต้องบอกว่าเดนบอสเจ้าบ้านครับผ่านของแข็งอย่างคัมบูมาได้ครับวันนี้ทีมเยือนอย่างเทลสตาร์ครับนัดล่าสุดบุกไปชนะเดนฮาร์ก 1-0 ครับ2นัดรวมกันครับเทลสตาร์ผ่านเดนฮาร์กมาด้วยสกอร์รวม 3-0 ครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับรอบที่ผ่านมาครับในรอบเพย์ออฟเนี่ยครับ ถือว่า ทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับในช่วง ลีกปกติครับเป็นเทลสตาร์ครับนัดล่าสุดครับบุกไปชนะเดนบอสได้ 1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นราคาเสมอเทลสตาร์ทีมเยือนครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับถ้ามองกันตามเนื้อผ้าแล้วเทลสตาร์จะดูดีมีภาษีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับแต่ฟุตบอลเพย์ออฟครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับฟุตบอลเตะกันแค่2นัดเท่านั้นเองครับวันนี้เดนบอสครับเล่นในบ้านของตัวเองครับ อย่างน้อยๆวันนี้ครับพวกเขาครับ ขอให้ไม่แพ้ไว้ก่อนครับแล้วค่อยไปสู้ไปวัดดวงกันนัดที่2ก็ยังได้ครับพวกเขาเป็นทีมที่ประเภทต้องบอกว่าเน้นเกมรับเป็นหลักครับคือไม่ได้ไม่เสียไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยฉวยโอกาสจากที่คู่แข่งผิดพลาดนะครับฝั่งเทลสตาร์ไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขาช่วงหลังมาต้องบอกเลยครับฟอร์มดีสุดๆครับช่วงหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลลีกครับหรือในช่วงเพย์ออฟเนี่ยครับต้องบอกว่าดีต่อเนื่องครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่เป็น มองแล้วมันก็ธรรมดาครับแต่หนักไปทางชนะเลยครับฟอร์มช่วงหลัง คู่นี้ราคาเหมือไหนเหมือกันครับผมมองนะ ขอมองที่ฟอร์มทีมที่มันสม่ำเสมอกว่าครับแล้วก็มองตามเนื้อผ้าตัวผู้เล่นครับผมมองไปที่ฝั่งเทลสตาร์ทีมเยือนวันนี้ไม่แพ้กับบ้านของตัวเองครับเผลอๆอาจจะบุกมาชนะด้วยซ้ำไปครับฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับพวกเขาไม่กลัวใครแล้วครับมันอีกแค่ไม่กี่ก้าวครับพวกเขาจะได้ขึ้นไปเล่นเอลีดิวิซีลีกหรือลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้ผมมองแล้วเหนือกว่าครับเทลสตาร์จะมีผลการแข่งขันที่ดีครับในนัดแรกของพวกเขาแล้วพวกเขาครับจะตามไปเก็บงานนัดที่2ในบ้านของตัวเองครับคู่นี้ครับเหมือไหนเหมือกันเหมือฝั่งทีมเยือนที่ฟอร์มสม่ำเสมอดีกว่าครับมองแล้วน่าจะดูดีมีกำไรครับคู่นี้ยืนพื้นครับไปที่ราคาเสมอเทลสตาร์ทีมเยือนครับ คู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างปุลโลนพบกับเกมมองฟุตครับคู่นี้เป็นฟุตบอลเพย์ออฟครับของ ดิวิชั่น2ฝรั่งเศสครับเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับขอทำความเข้าใจของคู่นี้ก่อนครับคือปูโลนครับพวกเขาครับจบอันดับ3ของดิวิชั่น3ครับฝรั่งเศสครับส่วนเกอร์มองฟูดครับจบอันดับ16ของดิวิชั่น2ของฝรั่งเศสครับทั้ง2ทีมเนี่ยครับต้องเพย์ออฟหาผู้ชนะครับเพื่อครับว่าใครครับจะได้เล่นในดิวิชั่น2ฤดูกาลหน้าต่อไปครับคือเจ้าบ้านปูโลนครับได้อันดับ3มาก็อยากเลื่อนชั้นครับส่วนเกอร์มองฟูดครับก็ ทำผลงานไม่ดีครับอยู่ในอันดับ 16 ก็ต้องมาเพย์ออฟครับต้องบอกว่าเนี่ยครับสำคัญจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับถึงแม้จะเป็นลีกรองลีกต่ำแต่ต้องบอกว่าน่าดูจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับปูโลนครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับเสมอกับชาโตลูน 1-1 ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเกอร์มองฟุตครับนัดล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเสมอกับโรเดสอเวรอน1-1 คู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไป 1-1 ครับต้องย้อนไปถึงปี 2012 นู่นเลยครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นปูโลนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ปูโลนครับต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมช่วงหลังก็ถือว่าโอเคครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นัดครับก็ต้องบอกว่าฟอร์ม ก็ประมาณนี้ครับทีมประมาณนี้ก็มีสะดุดแพ้บ้างครับมีเสมอมีชนะปะปนกันไปก็ต้องบอกว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอครับฝั่งเกอร์มองฟุตเนี่ยครับ ช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับอาจจะแพ้แค่นัดเดียวครับจาก5นัดหลังสุดครับแต่ เสมอเยอะเกินไปครับ เป็นทีมจอมเสมอครับสำหรับเกอร์มองฟุตก็ต้องบอกว่าดีครับที่ไม่ตกชั้นโดยอัตโนมัติครับเพราะคะแนนของพวกเขาครับนำมาติกูดครับอันดับ17ครับ1คะแนนเท่านั้นครับทำให้พวกเขายังไม่ตกชั้นเต็มร้อยครับต้องมาเพย์ออฟกันวันนี้คู่นี้ผมมองครับตามตัวผู้เล่นตามหน้าเสือ ผมมองฝั่งเกอร์มองฟุตทีมเยือนดูดีกว่าครับ ปูโลนเจ้าบ้านครับวันนี้อาจจะได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านของตัวเองครับแต่ผมมองตัวผู้เล่นยังจะสู้เกอร์มองฟุตไม่ค่อยได้ครับเกอร์มองฟุตพวกเขาครับอย่างที่บอกครับอาจจะ เป็นทีมที่ไม่ชนะใครบ่อยครับช่วงหลังแต่ก็ต้องบอกว่าแพ้ยากครับเป็นทีมจอมเสมอครับแน่นอนสไตล์ของพวกเขาวันนี้ครับเกอร์มองฟุตขอให้ไม่แพ้ไว้ก่อนครับแล้วค่อยไปเล่นที่บ้านของตัวเองนัดที่2ค่อยเก็บงานก็ได้ครับฝั่งปูโลนเองก็คิดเหมือนกันนะครับพวกเขาคงไม่บุ่มบามที่จะเล่นเกมลูกใส่ ฝั่งทีมเยือนอย่างเกอร์มองฟุตเต็มร้อยครับเพราะกลัวเกมสวนกลับของเกอร์มองฟุตที่ช่วงหลังทำได้ดีเหมือนกันนะครับคู่นี้ผมมองครับน่าจะจบลงด้วยการเจ้าครับ น่าจะโอเคน่าจะแฮปปี้กับทั้งสองทีมครับ ผมมองคู่นี้มีสิทธิ์ที่จะกินกันไม่ลงครับเจ้าบ้านก็กลัวทีมเยือนก็กลัวครับต่างคนต่างกลัวก็เล่นประคับประคองกันไว้ก่อนครับแต่ถ้าจะมีฝั่งไหนเป็นผู้ชนะผมยังมองไปที่เกอร์มองฟุตทีมเยือนยังดูดีมีภาษีกว่าครับผมมองไปที่ความเก่าของเกอร์มองฟุตทีมเยือนครับคู่นี้ครับ รองปอปาเกอร์มองฟุตผมมองว่ามีกำไรครับคู่นี้ครับขออยู่ทีมเยือนครับยืนพื้นรองเกอร์มองฟุตที่ราคาปอปาตากลมๆครับคู่ที่3ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างยอร์คซิตี้พบกับโอลด์แฮมครับคู่นี้เป็นฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกอังกฤษครับรอบเพย์ออฟครับ 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับยอร์คซิตี้นัดล่าสุดของพวกเขา บุกไปชนะอิสไลท์2-0ทำให้พวกเขาจบอันดับ 2 ครับ 46 นัดมี 96 คะแนนฝั่งโอแฮมทีมเยือนครับ นัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะฮาลิเฟก 4-0 ครับทำให้ฤดูกาลปกติพวกเขาจบอันดับ 5 ครับ 46 นัดที่ผ่านมา 73 คะแนนทำให้คู่นี้โคจรมาเจอกันครับในรอบเพย์ออฟรอบนี้ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ครับที่บ้านยอร์กซิตี้ราคาวันนี้เปิดมาที่ยอร์กซิตี้ครับเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับต้องบอกว่ายอร์กซิตี้ครับผลงานในลีกช่วงหลังต้องบอกว่า ดีครับดีจริงๆเลยครับ8 นัดล่าสุดในลีกครับของพวกเขาชนะไป 7 สะดุดเสมอแค่นัดเดียวครับต้องบอกว่าพักหลังมานี่ยอร์กฟอร์มสุดๆครับทำให้พวกเขาครับจบอันดับ 2 ครับต้องบอกว่าไม่ทันอันดับ 1 อย่างบาร์เน็ตจริงๆครับเพราะโอ้โหบาร์เน็ตมันร้ายกาจจริงๆครับ46 นัดมีถึง102 คะแนนแต่พวกเขาก็ทำได้ดีที่สุดเท่านี้นะครับยอร์กซิตี้ครับต้องบอกว่าผ่านมาเล่นในรอบเพย์ออฟเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะเหนือกว่าโอแฮมทีมเยือนอยู่พอสมควรครับถึงแม้โอแฮมครับช่วงหลังครับฟอร์มการเล่นจะค่อนข้างดีครับ2นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองครับยิงคู่แข่งไปถึง 6 เม็ดและก็ไม่เสียประตูด้วยครับคือชนะคลีนชีทมา 2 นัดครับแต่จุดอ่อนของโอแฮมครับมันอยู่ที่การเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยครับพวกเขามักจะทำผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับ7 นัดล่าสุดของพวกเขาโอแฮมครับ ไม่ชนะใครเลยครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับแล้วยอร์กซิตี้เนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้เฉียบคมเฉียบขาดพอสมควรครับฤดูกาลนี้ต้องบอกเล่นในบ้านของตัวเองเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับคู่นี้เพย์ออฟนัดแรกวันนี้ผมมองครับเจ้าบ้านยอร์กซิตี้ครับเน้นครับต้องการเก็บผลการแข่งขันที่มันดีนัดแรกครับก่อนที่จะไปเจอกันนัดที่ 2 ของบ้านโอแฮมครับแล้ว หน้าเสืออะไรหลายๆอย่างตัวผู้เล่นฟอร์มการเล่นครับ ฝั่งยอร์กซิตี้เจ้าบ้านเนี่ยมันดูดีมีภาษีกว่าฝั่งทีมเยือนครับอย่างที่บอกครับโอแฮมมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือนเหลือเกินครับคู่นี้ บอลคู่นี้ผมมองนะวันเนี้ยมัน ไอ้เจ้าบ้านเนี่ยมันข่มไปอยู่นิดๆครับหน่อยๆครับเกมมันอาจจะสูสีกันครับแต่จังหวะจบผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างยอร์กซิตี้ครับยังมีภาษีดีในเรื่องจังหวะจบนะครับเพราะฤดูกาลปกติครับยอร์กซิตี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดอันดับ 2 ของลีกครับ46 นัดยิงไปถึง 95 ประตูครับเป็นรองจ่าฝูงอย่างบาร์เน็ตแค่ 2 ลูกเท่านั้นเองครับคู่นี้ผมมองแล้วครับซื้อใจไปที่เกมลูกของยอร์กซิตี้เจ้าบ้านนะผมมองครับยอร์กซิตี้ไม่แพ้ในบ้านปิดประตูแพ้ได้เลยครับแต่ต้องอยู่ที่เกมลูกของพวกเขาครับว่าจะจัดการทีมเยือนอย่างโอแฮมได้หรือเปล่าแต่ตัวผมมองครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ในท้ายที่สุดผมมองว่าเกมลูกของพวกเขานะครับที่เล่นในบ้านได้ดีครับจะจัดการและเก็บผลการแข่งขันที่ดีไว้ได้ครับในนัดแรกของพวกเขาครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อยอร์กซิตี้เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่ 4 ของวันนี้ครับบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยครับเป็นการเจอกันระหว่างแมนซิตี้พบกับบอร์นมัธครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับแมนซิตี้นัดล่าสุดอกหักแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป 1-0 ครับใน FA ครับรอบชิงชนะเลิศครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดบุกไปทำได้แค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 0-0 ครับตอนนี้พวกเขาอันดับ 6 ครับ36 นัด 65 คะแนน ฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่า0-1 ตอนนี้ครับพวกเขาอันดับ 11 ของตารางคะแนน 36 นัด 53 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นแมนซิตี้ครับที่บุกไปชนะบอร์นมัธได้ 2-1 ใน FA ครับในส่วนวันนี้ครับเตะกันที่บ้านของแมนซิตี้ราคาเปิดมาเป็นแมนซิตี้เจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกครับแมนซิตี้ครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามือเปล่าครับไม่มีถ้วยครับโอ้โหต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อจริงๆครับลูกทีมของเป๊ปกัวดิโอล่าครับโอ้โหพลิกล็อกกันทั้งโลกครับรถพระป่าคว่ำครับวันนั้นถ้าใครยังจำกันได้ครับแมนซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซครับที่เวมบลีย์ครับนัดชิง FA ครับแบบโอ้โห บุกอยู่ทั้งเกมครับแต่ไม่คมพอครับนี่คือปัญหาหลักๆปัญหาใหญ่ๆของแมนซิตี้ครับเห็นเลยครับช่วงหลังยิงประตูค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินครับชนะใครก็เม็ด2เม็ดเม็ด2เม็ดครับจากที่เมื่อก่อนครับแมนซิตี้เจอกับใครครับไม่ต้องพูดถึงครับ3เม็ด4เม็ดครับก็ต้องทำใจครับเพราะคู่แข่งเขาเริ่มจับทางกันได้ครับก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ฤดูกาลหน้าครับ แล้วฤดูกาลนี้งานของพวกเขามันยังไม่จบไม่สิ้นพวกเขาครับต้องติด1 ใน 5เพื่อไป แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับตอนนี้ตามอันดับ 5 อย่างแอสตันวิลล่าอยู่ 1 คะแนนโอ้โห ถ้าวันนี้ครับ เก็บได้แค่1คะแนนก็ยังมีหวาดเสียวเหมือนกันครับสำหรับแมนซิตี้ครับเพราะนัดสุดท้ายต้องไปเยือนฟูแล่มเล่นเกมเยือนด้วยครับ คือวันนี้ถ้าอยากให้ชัวร์ต้องเก็บ3คะแนนเท่านั้นครับเพราะบอร์นมัธไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับบอร์นมัธเองก็ฟอร์มดีมาอยู่พักหนึ่งครับเหมือนจะได้มีลุ้นในฟุตบอลยุโรปครับโอ้โหแต่พอเข้า ช่วงเดือนกุมภาเดือนมีนาปลายฤดูกาลเข้ามาต้องบอกว่าเห็นได้ชัดเจนเลยครับบอร์นมัธขนาดทีมของพวกเขามันเล็กเกินไปครับนักเตะสำรองทดแทนตัวจริงไม่ได้และตัวจริงมีอาการเหนื่อยมีอาการล้าให้เห็นเร่งไม่ขึ้นด้วยครับด้วยสไตล์ของพวกเขาด้วยครับบอร์นมัธที่เล่นบอล pressing ไล่ตั้งแต่แดนบนครับโอ้โหมันใช้พลังงานเยอะครับก็ต้องบอกว่าเข้าใจได้ครับบอร์นมัธถือว่า ฤดูกาลนี้ถือว่าทำได้ดีครับแต่ยังดีไม่สุดก็ต้องไปแก้ตัวกันใหม่ฤดูกาลหน้าครับคู่นี้ผมมองแล้วเป้าหมายของแมนซิตี้มันโอ้โหเดิมพันสูงจริงๆครับพวกเขาต้อง เอาให้ได้ไม่มีอะไรอื่นใดครับบังคับชนะสถานเดียวครับแมนซิตี้ถ้าวันนี้เสมออาจจะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็ เป็นไปได้ครับคู่นี้ไม่มีอื่นใดครับแมนซิตี้ต้อง3คะแนนพวกเขาน่าจะรู้ตัวเองดีครับว่าจะต้องเล่นยังไงครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยครับเจออุดเจอรถบัสอุดโอ้โหเจอคริสตัลพาเลซรับลึกแทบจะไปไม่เป็นพวกเขาต้องไปแก้ต้องไปปรับ เตรียมตัวทำการบ้านมาให้ดีครับวันนี้ผมมองครับด้วยเป้าหมายของพวกเขาเดิมพันมันสูงไม่รู้ครับพวกเขาต้องเอา3คะแนนให้ได้และผมมั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้ครับมันเล่นในบ้านของตัวเองด้วยครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยครับคู่นี้ผมมองละแมนซิตี้3คะแนนเพื่อแชมเปี้ยนลีกครับแล้วผมมองว่าในท้ายที่สุดพวกเขาจะทำได้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่ามาแน่นอนครับแมนซิตี้วันนี้คู่นี้ยืนพื้นครับต่อแมนซิตี้ครับที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่5ครับคู่สุดท้ายของวันนี้เรายังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันระหว่างคริสตัลพาเลซและ วูล์ฟแฮมป์ตันครับเจอกันวันนี้ครับตี 2ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับคริสตัลพาเลซนัดล่าสุดครับได้แชมป์ FA ครับชนะแมนซิตี้ไปครับพลิกล็อกครับโอ้โหหักปากกาเซียนทั่วโลกครับชนะไป 1-0 ครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดบุกไปชนะสเปอร์ 2-0 ครับทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ 12 ครับ36 นัด 49 คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับไบรตันไป 0-2 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 14 ครับ 36 นัดของพวกเขามี 41 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 2-2 ครับที่บ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอคริสตัลพาเลซราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซครับโอ้โหฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สุดยอดของพวกเขาจริงๆครับ100 กว่าปีครับที่ก่อตั้งสโมสรมานี่เป็นแชมป์เมเจอร์แรกที่สำคัญของพวกเขาครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆครับดีจริงๆครับและผมก็มองว่าพวกเขาดีต่อเนื่องด้วยครับฟอร์มในลีกของพวกเขาโอ้โหต้องบอกว่า หลังๆมาเนี่ยแพ้ยากครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่บอกเลยครับ ถ้าเจอกับทีมระดับเดียวกันหรือทีมที่ไม่เหนือกว่าพวกเขามากครับโอ้โหกินพวกเขาลำบากเหลือเกินครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับคริสตัลพาเลซครับทีมอื่นเขายิ่งเล่นยิ่งเหนื่อยครับท้ายฤดูกาลครับแต่คริสตัลพาเลซมาคึกอะไรไม่รู้ครับโอ้โหโดยเฉพาะใน FA ครับเนี่ยครับ2นัดล่าสุดชนะคู่แข่งด้วยกันคลีนชีทเลยครับ ขออภัยครับ3นัดเลยครับโอ้โหตั้งแต่นัดที่ชนะฟูลแลม 3-0 ครับรอบรองครับชนะแอสตันวิลล่า 3-0 แล้วนัดชิงครับชนะแมนซิตี้ 1-0 โอ้โหต้องบอกว่าสวยงามและก็เก็บคลีนชีทมาด้วยพวกเขาครับเก่งจริงๆครับไอ้เรื่องเกมรับที่เหนียวๆแน่นๆหน้าประตูตัวเองเนี่ยครับโอ้โหรถบัส2ชั้นครับเก่งจริงๆครับโอ้โหคริสตัลพาเลซครับวันนี้มาเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันที่งานของพวกเขาต้องบอกว่ามันจบไปแล้วครับคือการหนีตกชั้นครับแล้วก็ทำได้สำเร็จครับพวกเขามีช่วงหนึ่งครับวูล์ฟแฮมป์ตันที่เก็บคะแนนครับ6นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโอ้โหมีช่วงนั้นครับที่แบบสุดๆครับจริงๆครับวูล์ฟแฮมป์ตันแต่2นัดล่าสุดก็แพ้แล้วครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเหมือนจะปล่อยคันเร่งปล่อยจอยไปแล้วครับวูล์ฟแฮมป์ตันเพราะงานของพวกเขามันจบไปแล้วครับหนีตกชั้นเรียบร้อยนักเตะบางคนอาจจะมองไปถึงการ ย้ายสโมสรไปแล้วครับคือบางคนก็คิดไปที่อื่นแล้วครับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วบางคนโดยเฉพาะสตาร์ดังของพวกเขาครับมาเตอุส คุนย่าเนี่ยครับที่มีข่าวกับทีมใหญ่ทั่วทั้งยุโรปเลยครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาคงจะรั้งตัวผู้เล่นคนนี้คนสำคัญไม่น่าจะอยู่ครับถ้าได้หลายหลายสิบล้านปอนด์5 60 70 ล้านคงปล่อยแน่นอนนะครับ มาถึงเกมวันนี้ครับผมมองครับอย่างที่บอกครับคริสตัลพาเลซยิ่งเล่นยิ่งดีครับราคาเปิดมาแค่เสมอมันไม่ยากเลยครับอยู่พวกเขาครับ ไม่รู้ว่าจะหายแฮงก์หรือยังครับ ฉลองกันหนักหน่วงหรือเปล่า แต่ผมไม่รู้ครับ ของแบบนี้มันวัดกันในสนามครับ แล้วฟอร์มในสนามตอนเนี้ยคริสตัลพาเลซดูดีมีภาษีกว่า คู่นี้เหมอไหนเหมอกันครับ เหมอคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ คู่นี้ยืนพื้นไปที่ราคาเสมอคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านครับ ก็ต้องบอกว่าจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ของแถวสองส่องเกม 5 คู่วันนี้ต้องบอกว่าสำคัญครับ เกือบทั้งหมดเลยครับ ทุกคู่เลยครับ โดยเฉพาะไอ้บอลโซนเพลย์ออฟนะครับ ไอ้ลีกต่ำๆเนี่ยครับ ต้องบอกว่าน่าดูน่าชมครับ มีอะไรกันบ้าง 5 คู่วันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับ คู่แรกครับเดนบอสเจอกับเทลสตาร์ คู่นี้เหมอไหนเหมอกันเหมอเทลสตาร์ทีมเยือนครับ คู่ที่ 2 บูโลญจน์เจอกับแกลร์กมงต์ฟุตครับ คู่นี้ให้รองแกลร์กมงต์ฟุตทีมเยือนปอปาครับ คู่ที่ 3 ยอร์คซิตี้เจอกับโอลด์แฮมคู่นี้ให้ต่อยอร์คซิตี้เจ้าบ้านครึ่งลูกครับ คู่ที่ 4 แมนซิตี้เจอกับบอร์นมัธคู่นี้ให้ต่อแมนซิตี้เจ้าบ้าน 1 ลูกครับ คู่ที่ 5 คริสตัลพาเลซเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้เหมอไหนเหมอกันเหมอคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านครับ ส่วนวันนี้บอล 5 คู่มันค่อนข้างจะน้อยครับ 1 ดาวไม่มีครับ แต่วันนี้ให้ไปเลยครับ ตัวเน้นตัวหนักตัวเดียวเลยครับ จัดไปเลยครับแมนซิตี้ต่อ 1 ลูกครับบอลบังคับชนะครับแมนซิตี้วันนี้บังคับต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ครับ ไม่รู้ว่าฟอร์มที่ผ่านมาจะเป็นยังไง แต่วันนี้พวกเขาต้อง 3 คะแนนในบ้านของตัวเองให้ได้ครับ บอลสถานการณ์บีบบังคับแบบนี้ผมมองว่าลูกทีมของเป๊ปกัวดิโอล่าน่าจะทำได้ครับ 3 ดาวเลยยกให้ไปที่แมนซิตี้ต่อ 1 ลูกครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100%แต่อย่าลืมครับแมนซิตี้3ดาววันนี้ต่อ 1 ลูกครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ จากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงาน ด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคน แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกม สวัสดีครับ